สวัสดีครับ มาดูเครื่องตัดหญ้าแบบปรับเฉียงได้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งคูโบต้านะครับ มาตรฐานนะครับ ระบบไฟเตือนนี่นะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ ควบคุมโดยไฮดรอลิกนะครับ คันนี้สั่งจองจากอบตอีกแล้วนะครับ M เก้าแปด นะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับผม ใหม่ล่าสุดนะครับ สี่สิบห้า ปีนะครับ ระบบ control ตอนนี้กำลังฮิตกับอบตนะครับ หรือว่าเทศบาลนะครับ นะครับพ่วงระบบ สามารถตัดทางเอียงทางตรงได้สบายนะครับ control โดยระบบไฮดรอลิกครับ